มีใผฮู้จักพ่องก่อเจ้าว่าเห็ดนี้คือเห็ดหยัง บ้านเฮาฮ้องว่าเห็ดแพดเจ้า จะมีกิ๋นเฉพาะช่วงหน้าฝนเน่อ วันนี้เฮาจะมาต๋ำนะเจ้า ต๋ำน้ำพริกเนาะ กึ๊ดเมนูอะหยังบ่ออกก็น้ำพริกนะเจ้า กิ๋นตึงวันตึงบ่เกยก้ายสักเตื้อนะเจ้าน้ำพริก วันนี้เฮาต๋ำน้ำพริกเห็ดนะเจ้า แล้วก็จะกิ๋นกับผักกระถิน ลำขนาดนะเจ้า สวัสดีเจ้า ภูพิคเมืองละปูนเจ้า วันนี้เฮาจะมาต๋ำน้ำพริกนะเจ้า จะเป๋นน้ำพริกเห็ดเนาะ เมื่อเจ๊าวันนี้ป้ออุ๊ยเอางัวไปลาบนะเจ้า พอดีเห็ดแพดออกเต็มเลยเจ้า บ้านเฮาฮ้องว่าเห็ดแพดนะเจ้า จะออกช่วงหน้าฝนเนี่ยนักขนาดเลยเจ้า จะออกต๋ามก๋างต้งก๋างนาเนี่ยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะลงภาพหื้อผ่อนะเจ้า ป้ออุ๊ยก็เลยเอามาหมกนะเจ้า หมกมาหื้อละอ่อนกิ๋น พอดีละอ่อนกิ๋นเหลือนะเจ้า เฮาจะเอามาต๋ำน้ำพริกนะเจ้า หอมขนาดเลยนะเจ้า ป้ออุ๊ยเปิ้นหมกใบตองแล้วก็หมกเต๋าถ่านนะเจ้า น้ำพริกของเฮาก็ต๋ำแบบง่ายๆ นะเจ้า ก็จะมีหอมขาวหอมแดง เฮาก็เอาไปจี่ก่อนนะเจ้า แล้วก็เอามาต๋ำ วัตถุดิบในก๋านต๋ำน้ำพริกก็มีบ่นักนะเจ้า ก็จะมีหอมขาวหอมแดงเนาะ เอาไปจี่นะเจ้า หอมขาวหอมแดงถ้าเฮาใส่นักๆ น้ำพริกเฮาก็จะมีความหวานนะเจ้า ต๋ำทุกอย่างพอหยาบๆ นะเจ้า จากนั้นเฮาก็จะเอาพริกจี่ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ความเผ็ดปรับต๋ามชอบเลยเน่อ พอเฮาต๋ำน้ำพริกปอเหลือกนะเจ้า เฮาก็เอาเห็ดตี้เฮาหมกไว้ใส่ลงไปเลย จากนั้นเฮาก็ต๋ำแหมกำนะเจ้า ต๋ำหื้อพริกกับเห็ดเข้ากั๋นนะเจ้า จะเอาเหลือกเมื่อใดแล้วแต่ชอบนะเจ้า สักพ่องก็ชอบตี้มันละเอียดเหลือกๆ ไปเลย สักพ่องก็เหมาะหื้อหยาบๆ นะเจ้า หื้อได้เคี้ยวเห็ดตวยนะเจ้า เมื่อทุกอย่างเข้ากั๋นดีแล้วนะเจ้า เฮาก็จะมาปรุงรสกั๋นนะเจ้า ก็จะมีผงชูรสนะเจ้า น้ำฮ้า อันนี้ปรุงรสต๋ามชอบเลยนะเจ้า ปรุงไปชิมไปนะเจ้า แล้วก็แหมอย่างนึ่งตี้ขาดบ่ได้เลยนะเจ้า ก็จะบีบบ่านาวลงไปหน้อยนึ่ง ถ้าใผบ่ชอบส้มก็บ่ต้องบีบบ่านาวใส่ก็ได้นะเจ้า จากนั้นเฮาก็คนคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำพริกเห็ดแพดของเฮานะเจ้า ปั่นข้าวนึ่งจ้ำหม้อๆ นะเจ้า กิ๋นกับผักสด ผักต้มต๋ามชอบเลยนะเจ้า วันนี้เฮาซ้ำได้ยอดกระถินจัดงามจัดเหมาะนะเจ้า เฮาก็เก็บมาจะเอามากับน้ำพริกนะเจ้า นี่แหละเจ้า น้ำพริกเห็ดแพด ไป เฮาไปกิ๋นตวยกั๋น โอ้ ลืมไปนะเจ้า วันนี้เฮามีไส้อั่วเหียก้อมนึ่ง ซอยมันงามๆ หม้อๆ เดี๋ยวเฮาจะกิ๋นข้าวกับน้ำพริก แล้วก็จะมีไส้อั่วแหมตวย มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ขอบคุณตี้รับชมและเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อนะเจ้า จะไปลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อจ้องภูพิคเมืองละปูนทำคลิปดีๆ ต่อไปกั๋นนะเจ้า ไว้ปะกั๋นคลิปหน้านะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเจ้า